สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Jirarphar Channel พยากรณ์ดวงชะตาราศีและยินดีต้อนรับนะคะ ท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ก็จะพูดถึงในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียด จิราก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ จะได้เป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ดวงดาวต่างๆที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นนี้นะคะ เป็นดวงดาวที่โคจรอยู่ในเดือน ตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวราศีพฤษภ นี่นะคะ ชาวราศีพฤษภมีดาวพระราหูค่ะ มากุมที่ลัคนาตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 มาแล้วนะคะ ดาวดวงนี้อยู่ตรงจุดนี้ประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเขายังจะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณต้นปี 65 ในตลอดระยะเวลาที่กล่าวมานี้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆ อาทิเช่นนะคะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน บางคนออกจากงานเปลี่ยนงาน เสียคนรัก หรือบางท่านอาจจะเสียญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ค่ะ ความคิดและร่างกายและจิตใจของท่านผู้ชมที่เป็นชาวราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะดาวพระราหูเมื่ออยู่ตรงจุดไหนนะคะ เขาก็มักจะเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นเช่นกันค่ะ บางท่านนะคะ เคยผมยาวก็อาจจะมาตัดผมสั้น บางคนอาจจะเคยอ้วนมาก่อน ก็ผอมลงได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าในเมื่อนะคะ ดาวพระราหูโคจรมากุมลัคนา ท่านจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง จิราก็อยากจะแนะนำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปในทาง ที่เป็นผลบวกต่อท่านนะคะ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นไปในแง่บวกค่ะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะสูญเสียอะไรไปบางอย่าง อาจจะเสียคนรักไปไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าในเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขเราก็ต้องปล่อยเขาไปใช่ไหมคะ และในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเห็นเด่นชัดมากที่สุดเลยค่ะ ดาวประจำตัวของคนราศีพฤษภโคจรไปเป็นประในภพคู่ครอง ก็หมายความว่าช่วงนี้ก็จะมีความร้อนนะคะ ภายในครอบครัวมีความทุกข์ระทมขมขื่นเกี่ยวกับเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ในตรงจุดนี้จิราก็จะพยากรณ์ในเรื่องความรักไปเลยนะคะ อย่างที่จิราเกริ่นตั้งแต่แรกอาจบางท่านอาจจะเสียคนรักในเดือนตุลาคมที่เห็นเด่นชัดก็คือ ชาวราศีพฤษภไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ ดาวพระศุกร์ตรงนี้นะคะ มาอยู่ในภพคู่ครองเป็นพินทุบาท ก็จะร้อนรุ่มในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนของเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังนะคะ ถ้าอย่างที่บอกถ้าเรายื้อเขาไว้ไม่ได้ ก็หมายความว่านั่นไม่ใช่สำหรับเราก็ปล่อยเขาไปนะคะ แล้วก็ให้ชาวราศีพฤษภหันมาดูแลตัวเองค่ะ สิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ ก็จะเป็นผลดีแก่ชาวราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูในเรื่องการเงินนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะคือเป็นเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ มีดาวประจำเรือนก็คือดาวพระพุธดวงนี้ค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และก็ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพปุตตะ ก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภนะคะ อาจจะได้เงินจากธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือโปรเจกต์ใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะได้จากบุตรหลานของตัวเอง หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ บางท่านนะคะดวงของท่านผู้ชมที่มีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายการเล่นหวยเล่นเบอร์ ตรงจุดนี้ก็หมายถึงว่าอาจจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ตรงจุดการเงินนี้นะคะ ไม่ใช่มีดาวการเงินอยู่แค่ดวงเดียว มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง หรือเพศตรงกันข้ามอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาจากเรือนวินาศก็หมายความว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่าน ผู้ชมที่เป็นชาวราศีพฤษภก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปากเสียงเกี่ยวกับเพศตรงกันข้ามหรือคู่ครองของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการเงินนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ หรือ เวลานะคะ บางท่านที่อาจจะถูกหวยถูกเบอร์ ก็ต้องให้ระมัดระวังและบริหารในเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ อาจจะมีปัญหาเหมือนกับกรณีที่เป็นข่าวที่เราได้ยินได้ฟังมาก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถึงแม้จะได้เงินเข้ามา แต่ก็อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยใจไปในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถอีกก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงจุดนี้นะคะที่จีราบอกไปนะคะ พอ มาประมาณกลางเดือนนี้นะคะ ปัญหาที่มีต่อเพศตรงกันข้ามหรือคู่ครองนั้น ยิ่งบ่งถึงความเด่นชัดว่าจะต้องมีปัญหากันมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและก็อารมณ์ของตัวเองนะคะ อันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภค่ะคือดาวพระราหูนะคะซึ่งมาทับที่ลัคนาของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 ส่งผลยาวไปจนถึงประมาณต้นปี 65 เลยนะคะในเมื่อดาวดวงนี้มาอยู่ตรงจุดนี้เป็นการงานของชาวราศีพฤษภ ในระยะเวลาที่จิรากล่าวมาอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานบางคนออกจากงานบางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานให้ไปอยู่อีกต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือไปอยู่ตรงจุดไหนที่เป็นจุดที่ห่างไกลก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ การงานที่เด่นมากที่สุดของชาวราศีพฤษภก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ประชาสัมพันธ์พนักงานขายซื้อมาขายไปสื่อสารทุกชนิดนะคะแม้กระทั่งเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ขายเพราะดาวดวงนี้ค่ะมาได้ตำแหน่ง มหาอุดและก็ตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงนะคะ หรือดาราหรือหมายถึงคนที่ทำเกี่ยวกับอาบอบนวดหรือขายหวยขายเบอร์ช่วงนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างอาจจะไม่ได้ดังที่ตัวเองหวังนะคะก็มีการหยุดชะงักไปเพราะ สถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะ ตรงจุดนี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีงานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือบางท่านอาจจะมีงานเกี่ยวกับพวกพืชผลทางด้านการเกษตรนะคะที่ผ่านมานะคะมันมีการหยุดชะงักไปชั่วระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมคะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาในสิ่งที่หยุดชะงักไปอาจจะมีการดำเนินการต่อไปได้หรือบาง จุดนะคะก็อาจจะสามารถสร้างรายได้ขึ้นมาแล้วในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ อันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะให้ชาวราศีพฤษภให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะต้องไม่ใจร้อนนะคะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นก็อาจจะได้รับ บาดเจ็บมีเกณฑ์ผ่าตัดเลือดตกยางออกมือไม้อ่อนแรงนะคะแล้วก็ให้ระวังภายใน โพรงปากนะคะอาจจะปวดฟันโดนถอนฟันหรือมีแผลในปากอะไรทำนองนี้ค่ะ จากการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในเดือนนี้การเงินการงานถือว่าดีมากๆเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเอกสารต่างๆและก็ให้ใจเย็นๆมากๆค่ะไม่ฉะนั้นก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งในเรื่องของความคิดและคำพูดเกี่ยวกับหุ้นส่วนเพศตรงกันข้ามคู่ครองหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ชาวราศีพฤษภทำงานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ